กินเที่ยวอย่างเซียนครับผมตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชครับ จะพามากินเมนูเด็ดที่กำลังฮิตเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ของจังหวัดสุพรรณบุรีและเมนูนั้นคือเมนูอะไร ไปดูกันครับ จะพามากินหมูหั่นครับผมนี่ร้านเขาอยู่ตรงนี้ครับเฮ้ย ไหนละหมูหั่นเฮ้ย เรามาผิดวันหรือเปล่า อ้าว เอ้ย เขานัดเราว่ามีหมูหั่นขายนี่หรือจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า มีไหม อ้าวเฮ้ย ไม่มีนะ ก็เป็นบ้านร้างนะเฮ้ย ตายแล้วแล้วแล้วเขานัดเราให้มากินหมูหั่นที่นี่แล้วทำไมไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแต่เตาว่างๆอ่ะ ตายแล้วตายแล้วนี่มันมิจจี้หรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหแล้วขับมาไกลด้วย สงสัยจะโดนมิจจี้หลอกซะแล้วมั้งมาแล้วครับผมนึกว่ามิจฉาชีพที่ไหนได้นี่มีตัวตนจริงครับเน่มาแล้วครับหมูหันเดิมบาง เจ้าของอยู่นี่แล้ว
ครับ
ทำไม ถึงจะต้อง ไม่มีไม่มีหมูหั่นย่างเลยสักตัวหนึ่งที่ร้านอ่ะ
อ๋อผมทำตามออเดอร์ที่บ้านครับพี่
อ๋อทำตามออเดอร์ตามสั่งใช่ไหม
อ่า ครับ ใช่ครับเพราะเพราะว่าช่วงเนี้ยฝนฝนตกหน้าร้านเราจะไม่ได้เปิดเลย
เออใช่ใช่มันมันแช่มันอะไรอะเนาะ
อ่า ใช่ครับ
นี่มีตัวตนจริงนะ
ครับ
มีตัวตนจริงๆนะครับไม่ได้ว่า หลอกลวงใครนะ
ครับ
อ่าลูกค้าอาจจะต้องจอดรอนิดนึง
ใช่ครับใช่ครับ
เสร็จแล้วจอดรอนิดนึง
ใช่ครับหรือสั่งล่วงหน้ามาอะไรนัดเวลากันได้เลยจะรับกี่โมงตีห้าหกโมงเจ็ดโมงทางร้านจัดให้หมดครับ
อ่าได้ อย่างอย่างนี้อย่างนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ไซส์หนึ่งพันแปดร้อยครับที่ละ
หนึ่งพันแปดร้อยบาทครับเป็นตัวตัวแบบนี้เลยดูดิโอ้โห
อ่า
อุ้ยหนังกรอบ
นี่
<laughs> นี่ขนาดดีดยังรู้เลยว่ากรอบแต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไง นะครับรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวรู้กันครับ หมูหันเดิมบางเด็ดจริงหรือเปล่า มาลองกินเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงกรีดกันบ้านๆนี่แหละกรีดไม่เป็นด้วยยังไงวะ โอ้โหดูดิ ดูดิ โอ้โห กรอบนี่ไม่รู้อะไม่รู้วิธีการกินอะทำยังไงไม่รู้เอาลองดูครับอย่างนี้แหละ นี่บ้านๆนี่แหละ เอาแบบไม่ต้องไม่ต้องไปมีความรู้อะไรมากมายครับ เออเอาแค่ว่ากินกินจริงๆก็พอ นี่เจ้าของบอกว่าดั้งเดิมอร่อย ลาดลงไปแบบจุกๆช่ำๆครับ อือหืออือหืออือหือ โอ้น้ำจิ้มโคตรอร่อย กินมะขามเต็มๆโอ้โหเผ็ดเบาๆ อร่อยอ่ะ โอ้ยหมูกรอบมาก กรอบฟันสถานเลยฟันแตกเลย อีกหน่อยดิอีกหน่อยดิอีกหน่อยดิอีกคำดิ หัวอร่อยจริงครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับ หมูหันเจ้าเนี้ย นะครับ ต้องบอกว่า มีรสชาติทั้งเนื้อทั้งหนังครับ เนาะ อย่ารอช้า โทรมาเดี๋ยวเข้ามาส่ง ตอนนี้มาถึงบ้านผมแล้วจากเดิมบางเมื่อกี้นี้ดูซิว่าจะกรอบจริงหรือเปล่าเออเขาบอกว่ากรอบแน่จริงแน่นี่นี่ขับมาเนี่ยเป็นชั่วโมงนะ เออดูซิเขามีน้ำจิ้มทั้งหมดสองอย่างนะครับอันนี้เป็นอ่าซีอิ๊วหวานให้เด็กๆกินนะ อันนี้ก็เป็นเมื่อกี้นี้อ่าที่กินดั้งเดิมเมื่อกี้นี้เอาซีอิ๊วหวานมั้ง อ่าซีอิ๊วหวานมั้ง นะ ดูซิว่ายังกรอบไหม โอ้ เหมือนเดิม ยังกรอบมากๆอืม อันนี้ก็ออกแบบหวานๆแหละนะหวานๆแล้ว คือคือผมชอบตรงที่ว่า เนี่ยเนื้อเขาเนี่ย เนี่ยไอตัวเนื้อเนื้อหมูหั่นเนี่ยมันมีรสชาติด้วย อือหือแต่ชอบดั้งเดิมมากกว่า ชอบดั้งเดิมมากกว่าครับเฮ้ามั้งอ่า อือหือ ดั้งเดิมคืออร่อยมาก อร่อยมากแล้ว ขนาดมาเป็นชั่วโมงนะ เออเป็นชั่วโมงนะ ต้องไปขับรถไปนู่นไปนี่มั่งไปดูนู่นดูนี่มั่งนะครับ ก็ยังกรอบเหมือนเดิม อือหือดูดิแล้วหนังเขาบางเห็นไหม หนังเขาบางแล้วมีตัวตนจริงๆนะ ต้องบอกงี้ เพจเนี้ยเขาโดน มิจฉาชีพนะนะครับแอบอ้าง อ่าแอบอ้างว่าเป็นทางเพจร้านนะ ถ้าจะติดต่อจะซื้อกินต้องอันนี้เท่านั้นนะ นี่ตามนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเพจไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับตามนี้เท่านั้นนะครับอ่าอย่าหลงกลมิจฉาชีพนะเพราะอะไรรู้เปล่าเงินทองเนี่ยเราหามาอย่างยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว จ่ายตังค์ต้องได้กินครับ อ่า อืม ยังต้องคำอืม อร่อยมาก อร่อยจริง อือหือรู้หูเนี่ยหูหมูอ่ะอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ให้ฟังให้ฟังอีกคนหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวหาว่าผมอวยเยอะอ่าอันตรงไหนเดี๋ยวตรงนี้แล้วกัน แกะยาก นี่นี่นี่เนี่ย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 อ่ะดูสิอ่ะแอดมินอ่ะแอดมินอ่ะ อันนี้ให้แอดมินกินดูครับ โอ้โห <laughs> เป็นไงอร่อยจริงนะเป็นไงเออเป็นไงบ้างแอดมินเป็นไงพูดเด้
กรอบมากเลยอะ
กรอบมากนะอ๋ออือหืออืออือหือหูหมูอ่ะอืม อร่อยมาก นะ อืม อืม อร่อยมากๆครับผม เอาเป็นว่า ใครอยากกินหมูหันนะครับหมูหันที่อร่อยหมูหันที่จริงใจยังไงก็ ติดต่อไปได้นะครับกับหมูหันเดิมบางนะครับ อ่าเพจนี้เพจจริงนะครับเบอร์โทรนี้เบอร์โทรนี้เอ่อเบอร์โทรนี้เท่านั้นนะครับอย่าโทรไปเบอร์อื่นนะครับมิจฉาชีพเนาะ อ่าเดี๋ยวครั้งหน้าครับจะพาไปกินอะไร จะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับฝากกดติดตามด้วยครับกับกินเที่ยว อย่างเซียนครับผม